มาดูกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะ ทางด้านกรมการทหารช่างเขาได้จัดงานโครงการรวมพลังความรักชาติประจำปี 2553 เพื่อเป็นการปลุกกระแสการรักชาติให้เกิดในประเทศไทยและเกิดในจังหวัดราชบุรีมากขึ้นค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 25 กันยายน 2553 ที่อัศจรรย์สนามหน้ากองบัญชาการกรมการทหารช่าง จังหวัดราชบุรี พลตรีชัยวัฒน์จิตสาโรเสนาธิการกรมการทหารช่างราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรวมพลังความรักชาติ โดยมีนายกิติทรัพย์วิสุทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดและประชาชนรวมกว่า 1,000 คนเข้าร่วมโครงการโดยพร้อมเพรียงโดยโครงการดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากกองทัพบกได้มอบนโยบายให้หน่วยทหารจัดกิจกรรมเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติเพื่อปลุกกระแสความรักชาติซึ่งโครงการรวมพลังความรักชาติประจำปี 2553 นี้ มีกิจกรรมต่างๆมากมายประกอบด้วยการจัดขบวนรณรงค์ตามเส้นทางในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีขบวนจักรยานจำนวน 100 คันขบวนจักรยานจำนวน 250 คันนอกจากนี้ภายในงานยังมีการแสดงดนตรีจากจังหวัดทหารบกราชบุรีและการแสดงแนวรักชาติและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงการเขียนใบโพธิ์แห่งความจงรักภักดีก่อนที่ท้ายกิจกรรมจะมีการมอบกิตติบัตรให้แก่ส่วนราชการที่เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้พร้อมด้วยการร่วมร้องเพลงรักกันไว้เถิดและเพลงสรรเสริญพระบารมีซึ่งประชาชนให้ความร่วมมือโดยพร้อมเพรียงกันพร้อมกับร่วมกันโบกธงชาติไทยพริ้วไสวเป็นการแสดงออกถึงความรักชาติของชาวราชบุรีอย่างแท้จริง
ขอพระเจริญ